เย็นบ่ลูก ระวังเข้าหูมันแม่ อย่าใส่
มันคิดออกมา
หูมันสิเน่า เย็นบ่ลูก เขาบ่ได้พาฮอดอาบน้ำ บ่ได้อาบน้ำให้เลย เดี๋ยวนี้จะหึงเลย เงินเอ้ย
ถ้าผู้เจ้าบ่ลงมา มันบ่ได้อยากลงอาบนะ อยากเดี๋ยวคิดออก
ท่อแป๊บ ซื้อแปดท่อ
เขาจะเอาไป
ไผอยากสบายใส่เด้ บ่ได้ก็ซื้อใส่ ถั่วดินแมงกันกระแดงนะ เฮาสิมาเก็บข้าวโพด แก่เบิดแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลอยเนาะ โครงการอำมาลาได้นี่พี่น้อง แต่ผู้เจ้าน่ะก็บ่ได้อยู่ อีแม่ครัว มันบ่ค่อยงามปานใด หักข้าวโพด ขายสามฝักสี่ฝัก 20 นั่นแหละ ฝักบ่ใหญ่ ฝักน้อย ฝักใหญ่ มันแก่เลย เริ่มแก่แน่เลยเนี่ย
แก่แล้ว
สิจ่งไว้บ่หลาย จักสิได้ส่ำใด มีเอื้อยเนาะ เอื้อยลาวเหมาข้าวโพดอีแม่นะ 1,500 ให้บ่าวอ้อยเอาเมือแจกญาติพี่น้องเพิ่นมื้ออื่น ก็เลยว่ามาหักมื้อนี้ เพิ่นก็เอาลูกถ่าอยู่เฮือน ป๊าด ผักใหญ่
ใส่น้ำ
มันแห้งนะ เกือบเบิดผู้ประจักษ์เนาะแม่ ก็เลยผู้ชวนพรชัยมานำ มันก็มีต้นละผักหั้นแหละพี่น้อง ข้าวโพดหลาย ส่วนในพันธุ์สาลีหวานน้ำผึ้ง 500 เฮาก็สิแจกญาติพี่น้องแถวนี้แหละเนาะ ผู้เฒ่าผู้โอแน่พี่น้อง เจ้าก็เกือบเบิดไปจังแม่ เฮาสิเก็บทางพี้ก่อน ทางกะลมมาได้ฝนสิตก มันแดดฮ้อนแหละ ข้าวโพดก็ขายยาก ขายบ่ออก สิมีเวลาไปเลาะขายก็บ่มี แม่เอาหลานแหน่ บางทีสาวหลอยก็ไปแล่นเฮ็ดกิน บ่าวอ้อยไปเกือหมูจั่งซี้ เวลาละหน่อย เทื่อไปซักเครื่องลูกก็พู้น ฮอดยามกินข้าวเที่ยงอีกแล้ว เกือหมูมื้อหนึ่งสามเวลาเด้ แต่ว่าผักน่ะงามทุกหมากพี่น้อง ในที่บ่มีตัวโหว่
มาใส่บ่ บ่ใส่น้ำ บ่มีเวลามาใส่น้ำ
เริ่มแดดแล้วนี่ สิได้เป่งใส่มื้อพู้นแหละ
เวลาเป่ง เออ ตั้งน้ำลัง
น้ำลังบ่ ไปเก็บผักผู้บอนบ่ เก็บผักผู้บอน ทางนี้ยังอยากอ่อน ถ้าไปเก็บทางผู้ บ่เบิดดอกแม่พันธุ์อันนี้ มันสิได้เอาไปเลาะขาย พอดีเอาไว้ใส่ผ้าขาวเนาะ บัดสังฆทาน ต้มหวาน เอื้อยลาวเหมาลาวซื้อซอยตลอดเนาะ เฮาก็สิแถมไปนำพี่น้อง สิแถมคือกัน ผักใหญ่มันเป็นบง เป็นมากเลย
มันแห้งผักอันนี้
ครึ้มได้ ครึ้มฝนเลยจ้ะ ยังก็แม่
ทีแรกเขามาใส่น้ำกัน บ่มีเวลาว่ะ
บ่ได้เข้ามาใส่ คนปลูกหลาย คนขายก็จนสิตำกัน ขายยากไป ถ้าปลูกก่อนหมู่ได้ขายได้ไหมเนาะ ข้าวแล้วก็จนบ้านเลย จักได้เท่าใดเลย แม่ เฮาบ่ได้นับใด หักไปเลยบ่
ต้มใส่บาตรยามมื้อเช้า
อำลามาหักอายุ เก็บหลายเทื่อใดนี่นะ เก็บต้มใส่จังหันแน่ แต่อีแม่ลาวปลูกถี่มันเลยคือหลายเติบ
แต่ก็หักหลายเทื่อเนาะ
อำลาหักไปวัดแน่ 6,000 กีบ
เอาสองรถบ่ล่ะ
เฮาก็จะเอาไปแจกญาติให้เขาเอาไปวัดไปใส่บาตรมื้ออื่นแน่ บ่ฮอดแล้วบ่ สี่ผัก 20 สามผัก 20 เต็มรถเข็น 1,500 บ่ได้น้อยๆ เนาะ เดี๋ยวสิเก็บอีก ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่อุดหนุนข้าวโพดแม่รวยตลอดเลย
คุณละลายเด้อให้จะร่ำจะรวยเด้อ
ขอให้ธุรกิจการงานการเงินราบรื่นเด้อเอื้อย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ รวย
คันไปเลาะขายก็ยาก ดีที่ว่ามีเอื้อยเลาซอยซื้อเนาะ
ถ้าบ่มีเอื้อย
บ่ได้ซื้อแต่ซอยแต่อีแม่ซื้อซอยเบิดทุกคนเลย
ถ้าบ่มีเอื้อยจ้อยก็โอ้ยบ่มีฮอดมื้อนี้ดอก
นี่ มันเลยแก่เบิดเลย จิกมึงดูแม่ปิ่นมาดู ปิ่นมาพี่ งามอยู่บ่ เหลืองคักพี่น้อง ต้มเฮ็ดน้ำปานะก็แซ่บเด้อแม่ ปั่นใส่นม น้ำข้าวโพดหั้นนะ หวาน มึงนี่ เหลืองคักแล้ว แก่เลย เขาเจ้าไปเฮ็ดอัน ข้าวโพดอบเนยอะเนาะ พอดีซ้ำนี่
แซ่บเนาะ
ในแก่ซ้ำนี่มันๆ ยังบ่หลายปานใดเนาะ นี่น่าสิเหลือแล้วนี่ ได้อยู่สอบปลาย ทีมวัยรุ่นมาเลย เร็ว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  ใช้กระสอบนะ ได้อยู่กระสอบ
ตามตกกันข้างหน้า
ทีมวัยรุ่นมาแก่ข้าวโพด เอาดีๆนะเว้ย
เอาขอบลงไปเนาะ
เย้
หมดคัดบ่ดีมาเดินตึกเดียวไว้
มันหอม มันจะแก่เนาะ
มันเป็นใส่น้ำ อยู่ที่ไปเลิกแล้วมันสิไม่เสียน้ำได้จ้ะ ที่ไปเลิกก็ไม่
มันก็ถึงเรื่องที่ไปหักเพียงวาง มาฮอดอยู่ว่าคนนี่
เสียบไว้มันก็ได้จะตีอะค่ะ ถึงอ่ะ นี่ไว้แต่เทิง
พอห้ำเต็มเลย นักอยู่ อย่าพาทายย่อพร้อมกัน ฟาดโถ แม่ลงพักเลย เก็บบ่ได้เบิ่ง คนใจเขาไปเลยขายทางใด ไป บัดต้นมันสะบุญแล้วก็มาบักเอาไปให้งัว พันให้งัวพี่น้อง
กองจูนพูนพี่น้องเบิ่ง หลายเติบเนาะ
หมากใหญ่สามผักเศร้า หมากน้อยสี่ เอาไปเลาะขาย ขายบ่ออกพี่น้อง โพดหลาย เฮาสินับใส่เลยเนาะ
นับใส่เลยโลด จะง่าย
แถมไปนำ
ฮ้อนจนอยู่บ่ได้เนาะ โพดอีหลี
หมูตัวใดเด้ เอาอันนี้หอม เดี๋ยวเฮาสินับพี่น้อง นับแยกเนาะ สิเอาไปแจกเขาเจ้าไปใส่บาตรมื้ออื่นแหน่ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระ วันศีลเนาะ ฮ้อนแฮง หมากก็งามทุกหมากเนาะ อันสิประมาณสองหมากนี่ 9 ขีดนี่แหละ ขีดให้เบิ่งใหม่ก่อน เพราะว่าสามหมาก 20 บาท 1,000 ก็ได้บ่หลายเลยนี่เนาะ
แม่น
ตะกี้เฮาขายหมากละ 10 บาทหั้นเด้พี่น้อง ยังบ่หลายปานใด ยังน้อยหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดหวานก็ได้เนาะ เอาไปต้มก็ได้
ต้มหวาน
อากาศร้อนๆ มื้อนี้ต้มหวานคัก
ต้มแล้วก็กัดกินร้อนๆ นี่เนาะ บ่งเจาะ แต่ว่าบ่มีในโหว่พี่น้อง มีแต่ในถี่จังซี้
แข้วบ่ถี่ แข้วบ่ห่าง
แข้วบ่ห่าง
ในหัวเนาะ หัวหมด
งามๆ เลยเนาะ เดี๋ยวสินับแยกออก พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
สบายดี
ปีหน้าพุ้นแหละ สิได้ปลูก ยังใหญ่อยู่